การศึกษาพัฒนาคน คนพัฒนาชาติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุพรรณบุรี บริหารงานโดย นางสาวมนัสนันท์ ทองศรีมันธนา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุพรรณบุรี รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุพรรณบุรี การพัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษา สร้างพลังแห่งความเชื่อมั่นทางการศึกษา สพม.สุพรรณบุรี โดยการขับเคลื่อนจากนโยบาย สพม.สุพรรณบุรี สู่ความเป็นเลิศด้านการศึกษา สพม.สุพรรณบุรี วิถีไทย season1 วันนี้เราทุ่มเทให้กับงาน เราต้องมาสืบสานงานต่อไป มารวมพลังสร้างงานต่อไป ในหัวใจทุกคน จิตอาสาก้าวมาจากใจ ด้วยใจสพม.ของเรา งานการศึกษาร่วมพัฒนาคน พวกเรามั่นใจในศักดิ์ศรี เราชาวสพม.สุพรรณบุรีสพม.สุพรรณบุรี เราสพม.สพม.สุพรรณบุรี ความเป็นอารยธรรมของสุพรรณบุรี ได้ก่อเกิดกำเนิดภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่นของสุพรรณบุรี ในวิถีชีวิตของคนสุพรรณบุรี ความหลากหลายของภูมิปัญญาท้องถิ่น อันเกี่ยวเนื่องกับการศึกษา สพม.สุพรรณบุรี จึงดำเนินการขับเคลื่อนให้การศึกษากับวิถีไทยไปในทิศทางเดียวกัน อีกหนึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่น เพลงพื้นบ้าน เพลงอีแซว สพม.สุพรรณบุรี จึงมีแนวคิดสืบสานได้จัดทำหลักสูตรเพลงอีแซวในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
เอ๋ย วังทองเงินก้อนเก้าพวงแม่สาวโซเฟีย แม่นวลนางบางลีเล่นเพลงกับผู้ชายมา มาเล่นเพลงอีแซว
ในมหกรรมวิชาการ สพม.สุพรรณบุรี วิถีไทย season1 จึงสร้างความหลากหลายทางวิชาการ มีการจัดนิทรรศการ มีการแข่งขันทักษะทางวิชาการของนักเรียนในสังกัด สพม.สุพรรณบุรี ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ในการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นความเป็นไทยในสุพรรณบุรี และการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning สพม.สุพรรณบุรี วิถีไทย วิถีใหม่ก้าวไกลสู่สากล สพม.สุพรรณบุรี วิถีไทย season1 สพม.สุพรรณบุรี วิถีไทย season1 สพม.สุพรรณบุรี สพม.สุพรรณบุรี สุพรรณบุรี